ครับ สวัสดีครับ ผมก็มาเจอผม TheMr.Iseeyou นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเว็บไซต์หนึ่งนะฮะ ชื่อว่า simsimi นะฮะ ใช่หรือเปล่า Talk นะฮะ คือการพูดคุยกับไอ้เจ้า ไม่ใช่นกสินะ รอบนี้มันคือตัวอะไรวะ ไอ้พระจันทร์ดวงเหลืองๆนี้แล้วกันนะฮะ เอาเป็นว่าเรามาเริ่มสนทนามันอย่างมีไมตรีจิตที่ perfect สมบูรณ์แบบและดีที่สุดนะ เราจะไม่พูดจาหยาบคายกับเจ้านกตัวนี้ เราจะมาดูว่าเราจะได้คำตอบอย่างไรกับมันนะฮะ เอาเป็นว่ามันบอกว่าสวัสดี เราก็ สวัส ดี มันจะตอบอะไรมา อ้าว ทำไมไม่ตอบกู อ้าว สวัสดีวันนี้ หน้าตาดีนี่ อ้าว กูหล่อทุกวันนะฮะ มีอะไรป่ะ มีอะไรเปล่า กูหล่อทุกวัน มีอะไรป่ะ ไม่ต้องยุ่ง อ้าว อะไรวะ อ้าว แล้วใครไปยุ่งกับมันวะเนี่ย เป็นอะไร คิดถึงแฟน เฮ้ย คิดถึงพี่ฟุกเลย อ้าว ชิบหาย ใครวะ ใครเนี่ย ใครวะ เฮ้ย สามีเธอไง อ้าว เฮียไง ตกลงกูเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย มึงคิดว่ากูเป็นผู้หญิงเหรอ เฮ้ย แม่งกูชายนะเว้ย นะ เราจะพูดจาแบบสุภาพกับมันนะ เอาเลย กูนึกว่าเป็นตุ๊ด เอาเฮียแล้วไง มัน เป็นตุ๊ดทันทีทันใดเลยกู แม่งยิ่งเด็กๆมันแซวอยู่ เอาเฮีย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 ไม่ได้นะ เราจะพูดจา มัวแล้วแก ดูดิมันจะตอบอะไร เปล่า เราซ้ำซ้อน เอา อะไรของมันวะ นี่แกบอกมึงจะ ชวนกูปี้ ชวนกูจิ๊บไปดื้ออีกใช่ไหมเนี่ย จะเอายังไงเนี่ย เราซ้ำซ้อน เรื่องของคุณนะ เรื่องของคุณนะฮะ เราขอตอบแบบมีไมตรีจิตแบบดี เรื่องของเรา ใช่ บอกกูไหม ถูกของมึง ก็ถูกของกูดิ คือเราชอบเธออะ แหมน่า รักมากก็รู้ตัวปะ โอ้โห กูรู้สึกป่วยอะ รู้สึกป่วยเลย โอ้โห โดนแดกสิมึงสมอ้าวอะไรของ รู้สึกป่วยแล้วมันบอกว่าโดนแดก มึงแถได้ดีมากฮะ แถได้ดีมากปาบ แถได้ดีมาก ชัวร์ล่ะที่หน้าตาดีนี่ เกี่ยวกันไหมเนี่ยมันพูดที่เกี่ยวกันไหมเกี่ยวกันไหม น่าจะนะ บ้าไปแล้ว ใช่อ้าว ใช่เอายังไงดีไหนๆเด็กมันขอคีย์ Steam เยอะขอบ้างขอคีย์ Steam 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 T E M Steam S T E A M Steam หน่อย หน่อยดิ เฮ้ยกูพิมพ์ภาษาไทยลำบากว่ะ อ้าว ไม่รู้ไอ้ฟัก ด่ากูอีก ไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ไม่ก็ได้คีย์อ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก เจ็บ ไม่ต้องกลัวไม่เจ็บมากหรอก ไอ้เหี้ยมันจะทำอะไรกูเนี่ยมันจะเข้าทางหลังหรือเข้าทางหน้าเนี่ย เจ็บมากเจ็บน้อยมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรวะ ถามพ่อมึงนี่สัตว์เอากูพูดดีๆนะเว้ย นะเว้ยเฮ้ย เฮ้ยด้วยนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงวะ ได้แรงอกอ้าวมันอยู่ใต้เลย เวอร์แรงใต้เป็นกันนะได้แรงอก ไอ้ยะร้อยกาด อะไรของมันวะเนี่ย มันแรงใต้ได้ด้วยวะ ได้เลยว้า อะไรวะกันตะ วิสุดหล่ออ๋อไอ้เหี้ยมันตั้งชื่อกูอีก ใครอีกวะ ตกลงไอ้ตัวนี้เป็นผู้หญิงมือที่3ที่4ที่5โอ้โหชิบหายแล้ว โอ้ ให้ตายเถอะ อะไรจะขนาดนั้นแน่แม่งมึงนี่แกะแดดนะเว้ย แกะแดดนะเว้ย เป็นแค่โปรแกรม เขาพูดความจริง ผมมีความรู้สึกนะปะอุปะอุปะ เชื่อผมดิ แม่งมีความรู้สึกด้วย ตอนนี้รู้สึกยังไง รู้สึกเป็นไก่หัวเน่าไม่มีใครเขาคุยด้วย โอ้โหตกลงมันเป็นไก่จริงๆใช่ไหมเนี่ย เราพูดมาตั้งแต่แรกทำไมมันเป็นไก่พระจันทร์ดวงสีเหลืองๆมีธนูถือดอกคันธนูเหมือนอย่างกับคิวปิดใส่ปีกมีปีกด้วยนี่หว่านิดนึง ตกลง ไม่มีใครพูดด้วยแล้วเนี่ยกูนี่พูดกับมึง มันยังไงวะ นะฮะเราพูดแบบ คำแบบจะดีแล้วมันจะตอบกลับมาแบบโคตรเหี้ยแบบซบเลยนะ ร้านยายเมียว30 เมตร หาดใหญ่อ้าว ยายเหมียว30 เมตรหาดใหญ่ อ้าว ไปทำไมอ่ะไปทำไมอ่ะ ไปทำไมอ่ะ เพราะเอ็ดมั่งอ้าวกวนแล้วมึง กวนเท้าละนะเราจะ ไม่ได้หรอกอ้าว ทำไมอ่ะทำไมวะ มันติดอยู่กับคนมันติดว่ากับตัวเองมันจะตอบแบบนั้นอีกไหมว่ามันจะตอบเกลียด จะถามว่า จะไปไหนต่อเนี่ย แน่มันจะง้อกูปะ เอาเรื่องของมึงโอ้โหไม่ง้อเลยเว้ย บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีเช้าบอกหวยด้วยอ้าวชิบหายแล้ว ตกลง เฮ้ยวันนี้วันที่19นะมันหวยไม่ออกว่ะมันออกมาแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะเอางวดต่อไปวะ โอเคสรุปว่าจบเพียงแค่กับนะสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะผม TheMr.Iseeyou นะฮะสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะแต่ผมคงจะไม่อยากเล่นกับมันแหละ คือมันตอบแบบกวนตีนนะเราพูดดีไปมัน พูด เชี่ยอะไรมาไม่รู้นะ มันตรงกันข้ามกับคำพูดเราแล้ว เราถามไปอย่างมันตอบอีกอย่าง มันไม่ใช่การแถนะมันแต่เป็นการโคตรโคตร double แถเลยนะฮะก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับกับผม TheMr.Iseeyou บ๊ายบายครับ